สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาเดินเที่ยวที่ Marina Bay นะครับซึ่ง เป็นห้างที่อยู่บริเวณ Marina Bay ของ Singapore นะครับ ช่วงเมื่อสักครู่นะครับก็มีการแสดง ที่บริเวณ ริมน้ำนะครับ บริเวณอ่าวริมน้ำตอนนี้การแสดงน่าจะจบนะฮะคนก็ ทยอยเดินกลับนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับคึกคืนเลยวันนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับก็เห็นมีหลวงพี่ไทยด้วยนะครับก็มาเที่ยวกันแล้วก็ หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปถ่ายรูปกันพอสมควรนะฮะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพี่ไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่า มีใส่ถุงรองเท้าด้วยปกติพระไทยไม่ค่อยใส่ถุงรองเท้าถุงรองเท้า ตรงนี้นะฮะคนคึกคืน ส่วนตรงนี้นะครับก็ เป็นบริเวณทางเข้าคาสิโนนะครับ ซึ่งคาสิโนวันนี้นะครับ เมื่อกี้ลองเดินเข้าไปเที่ยวดู คนค่อนข้างเยอะเลยนะวันนี้คนเยอะมาก ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ บริเวณ ในห้างเนี่ยนะครับก็จะมี เป็นทำเป็นลำธารนะครับแล้วก็ให้ แล้วก็มีเรือพายนะครับ ก็คือมีเรือสำปั่น นะครับ พายชมบรรยากาศภายในห้างนะครับ อันนี้นะครับก็คนก็มาใช้บริการซึ่งก่อนที่จะออกเดินทางนะครับก็จะมีการถ่ายรูป จะมีตากล้องถ่ายรูปนะครับซึ่งก็เหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับตากล้องถ่ายรูปแล้วก็ ล้างฟิล์มมาให้ซึ่ง หลังจากนั้นเมื่อ ไปทัวร์จบเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เอารูปให้ดู ซึ่งรูปตรงนี้เราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่นะครับไม่ซื้อเขาก็ทิ้งถ้าซื้อ เขาก็ใส่กรอบใส่อะไรให้นะครับมีกรอบให้ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นคาเฟ่ อยู่กลางลำธารนะครับก็ บรรยากาศจำเลยนะครับจำเลย คนเยอะๆนะครับเดี๋ยวลองพาเดินดูสักนิดหนึ่งนะครับเดินดูแฟชั่นว่าหนุ่มๆสาวๆที่นี่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวกันแบบไหนอย่างไร คนค่อนคนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ตรงนู้นนะฮะด้านนอกนะครับ ริมน้ำนะครับ ประมาณสองทุ่มถ้าจำเวลาไม่ผิดแต่ก่อนนี้ประมาณสองทุ่มแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากโควิดแล้ว เขาเขา เริ่มทำการแสดงกี่ทุ่มนะครับผมไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้นะครับเรือก็มาที่ตรงนี้แล้วก็มา ลอดมาวนรอบน้ำตกที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าที่นี่เขามีอ่างน้ำวน ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่างน้ำวน ขนาดใหญ่เลย เป็นอ่างแก้วชามแก้วนะครับน้ำวนนะครับน้ำวนหมุน แล้วน้ำก็ลงไปตามท่อนะครับแล้วก็ เรือที่พายมาเนี่ยก็จะ มาวนพายวนรอบ น้ำที่ตกลงไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะครับบริเวณ Marina Bay ตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่แสดงโชว์ส่วนที่เห็นไกลๆนู่นนะครับก็จะเป็นกลางใจเมืองนะครับเป็น downtown แล้วก็เป็นศูนย์กลางของธนาคารนะครับ บริเวณมารีนาเบย์นี่ถือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ ซึ่ง ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีฝั่งตรงข้ามก็ยังมีสิงโตพ่นน้ำซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลุยส์วิตตองที่ อยู่กลางน้ำเลยนะครับสร้างอยู่กลางน้ำเลยเป็นโชว์รูมแล้วก็ขาย สินค้าของหลุยส์วิตตอง ส่วนตรงนู้นนะครับก็เป็น เพราะเป็นโรงละครนะครับลูก ออกแบบเป็นลูกทุเรียนนะครับ เป็นปอมนาด ปอมนาดเธียเตอร์นะครับเป็นโรงละคร อันนี้คือบริเวณ Marina Bay จุดนี้นะครับก็เป็นจุดแสดงแสงสีเสียง กลางน้ำนะครับ ส่วนตรงนู้นไกลๆนู่นนะครับก็จะเป็นสิงโตพ่นน้ำ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น โชว์รูมของ Apple นะครับก็อยู่กลางน้ำเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ ไอ ที ของ Apple ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น โรงแรมตึกตึกรูปเรือนะครับแล้วก็ จะมีจุดชมวิวอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุด แล้วเขาก็จัดบริเวณไว้ทำเป็นจุดชมวิวซึ่งสามารถที่จะ มองเห็น ภูมิทัศน์ของประเทศสิงคโปร์แบบ ชัดๆเลยนะครับขึ้นไปอยู่ตรงนั้นก็จะเห็น ตัวเมือง ของสิงคโปร์แบบชัดๆนะครับ โอเคครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ หากท่านใดสนใจเกี่ยวกับสิงคโปร์นะครับก็แนะนำมาได้ว่าจะให้ ไปถ่ายจุดไหนรีวิวจุดไหนนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่างๆไม่ทำอะไรนะครับไม่มีงานไม่มีอะไรก็จะมาเดินถ่าย แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ